ทำยังไงนะครับแล้วก็ใช้วิธีการอะไรบ้างที่การที่จะ ลดไขมันตัวเองนะครับ วิธีการอย่างแรกเนี่ยคือง่ายสุดเลยเนี่ยนะครับก็คืองดกินของมัน ถ้าเราจะลดไขมัน ก็คือ งดของมันเข้าร่างกายเพิ่มนะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยดึงไขมันที่มีอยู่ในร่างกาย ที่มันสะสมอยู่ตามเอวตามพุงนะครับ ตามท้องแขนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตามใต้ผิวหนังเนี่ยนะครับ เอาออกมาใช้นะครับ อันง่ายสุดเลยคือทำแบบไม่ต้องออกกำลังกาย นะครับการที่เราจะจัดการไขมันในร่างกายได้ก็คือว่า เราก็ควรไม่ควรเติมเข้าไปถูกไหมพอเราไม่เติมเข้าไปปุ๊บร่างกายก็จะดึงไขมันที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยไปใช้แทนนะครับ หลักการง่าย ๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็กลับมาเรื่องกินอีกเหมือนกันทีนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องของการกินอาหาร ว่า เรากินแล้วเนี่ย กลไกของร่างกายเนี่ยนะครับ มันสร้างการเผาผลาญไขมันได้ดีหรือเปล่า อันนี้ก็สำคัญนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการทานโปรตีนนะครับ เป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพื่อให้เกิดการเผาผลาญที่ดีขึ้น